ครับสวัสดีครับวันนี้ มีต้นเพมหน้าไต้หวันครับมานำเสนอสำหรับใครที่ อยากจะนำไปทำบอนไซครับ ตอใหญ่ๆล่ำๆครับเทียบกับ ไฟแช็ก เทียบกับป๋องกาแฟครับ ต้นนี้เปิดที่ สองพัน บาทครับถ้าสนใจนำไปสร้างก็ สนใจก็ทักมาได้ครับ ตอใหญ่ๆล่ำๆครับ เพมหน้าไต้หวันครับ สนใจก็ทักมาได้ ต้นนี้ สองพัน บาทรวมส่งครับ ครับ ทักมาได้ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ